จำหน่ายจอยเกม Xbox ของแท้สำหรับเล่นฟีฟ่าออนไลน์และเกมคอมพิวเตอร์ จอยเกมที่นักแข่งระดับประเทศเลือกใช้ JOYSTICKTHAI กดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม หากใครกำลังมองหา coin ในเกมฟีฟ่า15 ฟีฟ่า16 และฟีฟ่า17 ทางเรามีจำหน่ายให้ในราคาถูกที่สุดฟีฟ่า15 Thailand coins ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ จำหน่าย CODE GAME ของแท้ราคาถูกกว่าทุกที่ พร้อมส่งถึงมือท่านในทันที The Flash Digital Key Store ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ฟีฟ่าท้าเกรียนนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมเราไม่ได้มาเล่นเกมกัน วันนี้นะครับผมมาเที่ยวงานนี่เลยครับผม Thailand Comic Con นะครับ Thailand Comic Con คนเยอะมากดูคนครับ ดูคนครับ อันนี้แค่ส่วนหน้าเท่านั้นนะนี่แค่ส่วนหน้าเท่านั้นนะเอ้ยมีถ่ายรูปแบบว่าเหมือนแบบ Amazing Thailand อยู่เที่ยวกงเที่ยวเกาะอะไรแบบนี้ด้วยว่ะเออแจ๋วดีนี่ครับผมมันจะเป็นเหมือนกับแบบว่า งานการ์ตูนอะไรทำนองนี้นะแจ๋วดีอู้คินิคุแมนครับผมคินิคุแมน คินิคุแมน โอ้ สุดยอดเลยตัว 5,000 เฮ้ยโอ้โหมีคอสเพลย์ด้วยสุดยอด เดดช็อตหรือว่าไอ้เดี๋ยวก่อนนะจำชื่อไม่ได้ครับ <laughs> โหนี่ครับผม โคตรเท่เลยอ่ะ โคตรเท่เลยครับ โอ้โหนี่ครับผม แบทแมน โคตรเท่ครับ โอ้โคตรเท่เลยอ่ะ สุดเจ๋ง ว้าว โอ้ เฮ้ยโอ้ยตัวเหี้ยนี่แม่งโคตรเท่สุดเจ๋งเลยว่ะเฮ้ยดูดิ เหมือนว่า เหมือนยังเหมือนนะยังเหมือนนะ ละลายซับได้เลยเนี่ยมันเล่น ส่วนทางด้านนี้นะครับผมก็เป็นโกอนิเมะนะฮะก็จะเป็นพวกแบบว่าขายกันพลา หรือแบบว่า พวกอุปกรณ์กันพลาอะไรทำนองนี้ อ่าฮะโอ้โหแล้วดูครับผม ละลายซับของแท้ครับ ละลายซับของแท้วันนี้ผมดูทรงแล้วผมน่าจะโดนแน่แต่จะเป็นอะไร อันนี้ยังไม่รู้อันนี้ยังไม่รู้ ว้าว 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 สุดเจ๋งเลยครับ สปอน สุดเจ๋งนะถ่ายได้ไหมครับถ่ายได้นะฮะโอ้ สวยงามมาก ดูครับ ว้าว สุดเจ๋งมากๆโอ้นี่มิลาน่านี่หว่าไอ้เหี้ย ว้าวสุดยอดเลยครับ โอ้ยนี่ครับนารูโตะครับสุดยอดอากาละ เย็ดเป็ดอันนี้สุดยอดกว่าเลยอะ เย็ดเป็ดดูครับ สุดยอดครับ นารูโตะกระสุนวงจักรตอนแยกล่างด้วย ไอ้เหี้ยสุดยอดมากเลยครับ โคตรเจ๋งเลยว่ะ โคตรเจ๋งเลยว่ะดูนี่ครับผมอิเล็กต้านะฮะ เยสเป็ด เยสเป็ดเอ๊ะคนนี้ใครเนี่ย ใครอ่ะ ว้าวไม่รู้จักนะครับ ไม่รู้จักนะครับแต่ว่า โคตรเจ๋งเลยครับ ดูครับ เนี่ยนี่ She-Hulk She-Hulk แม่งสุดเจ๋งเลยว่ะไอ้เหี้ยอุ้ยโอ้ย ว้าว โอ้ Iron Fist Iron Fist อุ้ย สุดยอดนี่ Kingpin หรือเปล่า ใช่ไหมใช่ Kingpin หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้นะฮะ Punisher โอ้ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากมากเลยขอบคุณมากเลยได้เลยครับได้เลย Winter Soldier Winter Soldier นะครับผม แล้วก็ ว้าวโทนี่สตาร์กนะฮะ มาถึงกัปตันอเมริกา Red Skull ครับผม โคตรเท่เลยอะ Red Skull นี่นาซีจ๋ามาเลยนะฮะ เนี่ยกัปตันอเมริกานะครับผม นี่ก็ไอออนแมน สุดยอดแบบ comic ครับผมตัวนี้แบบ comic โอ้ดูดิ โอ้ยที่นี่มันไอรอนแมนโอ้ยเวอร์ชัน แบบออกมาจาก Hulkbuster ครับ นี่แซนแมน ว้าว The Vulture Vulture สุดยอด เฮ้ยมีสไปเดอร์แมนอยู่ด้านนั้นนี่หว่าไอ้เหี้ย ไปดูสไปเดอร์แมนกันว้าว สุดยอดเลย ว้าว โว้ กันพลาครับผมส่วนด้านนี้เป็นกันดั้มนะฮะ เหล่าบรรดากันดั้มนี่ยังไงก็ต้องเสียตังค์อย่างแน่นอนมันน่าจะราคาถูกกว่าปกตินะผมว่านะสุดยอดครับผม ว้าวผมเองคือกันดั้มเนี่ยผมเองก็ไม่ค่อยรู้จักเลยนะเพราะว่าผมไม่ดูการ์ตูนมันแต่คือผมรู้ว่าแต่คือด้วยความที่ผมเป็นแบบว่าเป็นเด็กผู้ชายอย่างเงี้ยผมก็ชอบหุ่นยนต์ใช่ไหม คือแม่งเท่ว่ะห้ามจับนะครับปรับ 5,000 บาทไม่เป็นไรครับห้ามจับเราซูมได้ครับ โคตรเท่เลยอะ ว้าว โหนี่ครับแน่นอนที่ขาดไม่ได้นะครับผมสำหรับงานแบบนี้ Optimus Prime นะครับผม Transformer ครับ มีไฟด้วย สุดยอดครับส่วนทางด้านนี้นะครับผม Hot Toy นะฮะ Hot Toy ซึ่งขึ้นชื่อได้เรื่อง ของความเหมือน และความแพงครับ อยู่ในตู้นะฮะโอ้โหดูครับ Darth Vader Batman Batman Joker ว้าว โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย เล 5,900 ฟาสมา 7,100โอ้ย อุ้ยเหี้ยเอ้ยสวยแล้วกูไม่น่ามาเดินแถวนี้เลย ไหนครับ ไอรอนแมน โอ้เพเปอร์พอตโอ้โห2ตัว 9,990 เหรอ เย็ดเป็ด โอ้ไอรอนแมนตุ๊กตุ่นไอรอนแมน นี่ครับผมโอ้โหลดราคาเหลือตัวละประมาณ 5,000 กว่าเท่านั้น ถือว่าถูกมากเลยนะ ถูกมากเลยนะมีดูเอลกันด้วยครับ
อะไรครับ
โอ้โหใหญ่ด้วยนะเนี่ย
อันนี้ Queen of Fighter ครับ
ลานประลองของ
แข่งแวน
เหล่าบรรดา duelist นะฮะ
เดี๋ยวก็เริ่มแข่งแล้วนะครับ นี่เลยเวลามาพอสมควรนะครับ เนื่องจาก บรรยากาศนะฮะรอบแรกของคนที่ลาวนะครับ
ดูขมักเขม้นมากๆเลยอะ
ขออภัยด้วย
ดูขมักเขม้นมากๆครับ ต่อไปนะครับผมเข้ามาในส่วนโอ้ยส่วนนี้ดูเหมือนแบบว่าคอสเพลย์เยอะว่ะ โหสาว เดินเฉียวๆสาวๆคอสเพลย์หน่อยครับ สุดยอดเลยครับ <laughs> เอาเฮ้ยข้างบนมีกำลังสัมภาษณ์อะไรกันอยู่นะฮะคุยกันเป็นภาษา Japan ดูแล้ว สาวญี่ปุ่นเพียบ เชิญครับ เฮ้ยมีดีว่าเนี่ยกูอยากถ่ายรูปกับดีว่าไอ้เหี้ย ดีว่าน่ารักอ่ะดูดิ มีดีว่าด้วย
タイの
สุดยอดเลยครับ
このイベントにですね TCC に参加することを分かったときにどう思いましたか？
まず僕は去年も参加したんですけど、またタイの皆さんに会えるっていうのがって思いました。
ดูครับ สวยว่ะ สวยกว่าเมียผมเยอะ <laughs> โอ้โห
ดีใจมากๆนะคะจะมาทานอาหารไทย
มาไรเดอร์ครับ มากันเพียบเลยครับมากันทั้งแก๊ง
ใช่
มาทั้งตระกูล
さっきも
มาไรเดอร์
カオマンガイ食べました。
อ๋อ
カオマンガイ。
ก็ทานข้าวมันไก่มา
เฮ้ย เฮ้ยตรงนั้นมีอะไรกัน
อร่อย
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 あ、
<laughs>
でもライガは
มีอะไรกัน
ずっと
แต่รายการนะคะยูจาบุก็ฟ้องว่ารายการบนเผ็ดตลอด เผ็ด
อะ
อะไร
ใครอะ
อะไร
สวัสดีครับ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 โอ้ยโซน Star Wars ว่ะ ถ่ายรูปการกุศลบริจาค100 บาท ว้าว
ก็นะคะสำหรับอีเวนต์นี้นะคะ
เฮ้ยผมนึกว่าหุ่น
ที่สุดยอดยิ่งใหญ่นะคะระดับโลกเลยใช่ไหมคะ
อุ้ย อุ้ย ครับหมอ ไคโลเลน
เป็นแบบว่า culture นะคะอีเวนต์แบบ culture ซึ่งมีโอกาสได้มาที่งานนี้ก็
สุดยอดเลยครับ มี Wonder Woman ด้วยครับ Wonder Woman นะฮะเดี๋ยวเราซูมนะครับผม ไม่ใช่ <laughs> Wonder Woman อุ้ยโหตรงนั้นครับ เหล่าบรรดาซูเปอร์ฮีโร่นะฮะเขากำลังคุยกันอยู่ครับ มองเลยครับคุณมดเอ็กซ์ <laughs> อ๋อมันมีนี่ให้ลองเล่นด้วยนี่หว่า Lesson Summer Lesson โอ้มันกูเล่นนี่กูเขินอ่ะไอ้เหี้ยกูเล่นไม่ได้หรอก ฮอลไลซอน
แล้วนะคะ
ใครครับเนี่ยโอ้ยมีพี่เบิร์ดด้วยครับ
วันนี้
ถามพี่เบิร์ดร้อนไหมครับ
เรามีการสอนเล่นเกมการ์ดนะคะ Commandeer TCG หรือว่า
<laughs> ปังปอนร้อนไหม
Off View ด้วยนะคะทั้งสองเกมสำหรับใครที่เพียงแค่กดไลค์
ไม่มีผู้หญิง
Facebook Fanpage รับไปเลยค่ะ
สวัสดีครับ
การ์ดเกมของ Commandeer T
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไอตัวนี้น่าซื้อนะ ตัวเท่าไหร่วะเนี่ย การนักฟุตบอลครับการนักฟุตบอล ครับผมสวัสดีครับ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  ครับผม โอ้ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากครับ <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
โอ้พี่ผมถ่ายรูปกับพี่ได้ไหมครับ พี่ครับ
ได้เลย มี Magic the Gathering นะฮะอุ้ย Magic the Gathering นี่มันฮิตขนาดแบบว่ามีบูธเป็นของตัวเองสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เลยหรือนี่ ผมเองก็ชื่นชอบการ์ดนะฮะอย่างที่รู้กันสวัสดีครับสวัสดีครับได้เลยครับได้เลยครับมาเลยครับ เอามาครับ อูวานี่ครับผม Magic the Gathering นะฮะอ๋อเขามีเหมือนแบบเทรนเนอร์ หัดเล่น แล้วก็มีเทรนเนอร์คอยสอนอะไรทำนองนี้นะฮะเอาละครับผมเราก็เดินมาแล้วนะฮะทั่วงานต่อไปนะผมเดี๋ยวเราไปหาซื้อของกันดีกว่า เอาละครับผมตอนนี้นะฮะผมก็มาถึงบ้านแล้วเรียบร้อยนะครับผมก็ซื้อของมามากมายหลายอย่าง <laughs> อย่างแรกเลยนะครับผมก็คือว่าจะมีพวกกันดั้มอะไรพวกนี้นะคืออย่างที่ผมบอกไปคือผมเองเนี่ยไม่ได้รู้จักกันดั้มหรอกเพียงแต่ว่าชอบหุ่นยนต์ก็มีตัวนี้ครับผมดูแม่งคือแบบน่ารักดีนะฮะน่ารักดีลดราคาด้วยนะฮะเหลือตัวละ 1,360 นะครับผมเนี่ยเท่ดีนะน่ารักปะชื่ออะไรไม่รู้นะอย่างที่ผมบอกผมไม่ได้ดูกันดั้มไงแต่ดูแม่งน่ารักดีก็เลยอยากซื้อมาต่อเล่นนะฮะ ATST นะครับผมซื้อมาต่อเช่นกันนะฮะตัวนี้ก็ถูกมากเลยนะรู้สึกจะลดเหลือ800มั้งแล้วอันนี้นะครับผมโอ้โห เห็นแม่งโคตรเท่อะ แม่งโคตรเท่อะนี่อะไรกันเนี่ย Neo Zeon MSN นี่เมสซี่เนม่า <laughs> ไม่ใช่ MSN 04 Mobile Suit Sazabi Ver.Ka ส่วนอันนี้ครับผมทีเด็ดเลยฮะ นี่เลยครับ Iron Man ครับผมไม่ใช่ Iron Man นะฮะเป็น War Machine นะครับผมเองก็ยังไม่อยากแกะนะครับแต่คือตัวนี้ผมได้มาก็โอ้โห ก็หลายตังค์ครับ หลายตังค์ครับแต่เห็นมันลดราคาถูกมากเลยนะลดราคาถูกมากลดแบบจากปกติเนี่ยประมาณแบบ2-3 พันเลยอะลดมาถูกมากเหลือสักประมาณ 5,000 ผมได้มาตัวละ 5,000 นะครับผมตัวนี้เดี๋ยวลองดูหน่อยนะแง้มๆหน่อยนะ เปิดดูก่อนเลยเปิดดูก่อนเลยเปิดดูก่อนเลยว้าว ดู War Machine War Machine โอ้โหโคตรเท่ครับโอ้ โห เฮ้ยนี่แกะรีวิวเลยเนี่ย <laughs> คือมันเป็นหุ่นไงไม่ต้องประกอบไงมันไม่เหมือนพวกกันดั้มไงเราก็แกะรีวิวเลยแกะรีวิวดูเลย มันเปิดไงวะ เปิดตรงนี้ปะ War Machine อู้สุดยอด สุดยอดนะผม ว้าว ว้าว นี่เลยโอ้โหโคตรเท่เลยว่ะ โคตรเท่เลยว่ะ มันลดราคานะจริงๆคือผมไม่ได้เก็บพรุ่งนี้นะแต่เห็นมันลดราคาถูกมากเลยแล้วแบบว่าเหลือกล่องสุดท้ายกูก็เลยอดใจไม่ไหวเอาแล้วครับผมก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับการทัวร์งานคอมิคอนในตอนนี้นะฮะกูไม่น่าไป <laughs> ไม่น่าไปเลยนะครับผมก็หมดไปหลายตังค์เหมือนกันหมดไปหลายพันมากเลยนะฮะโอเคแต่ก็ยังโอเคแหละปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งก็จัดไปนะฮะก็เหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ชอบวิดีโออย่าลืมกดไลค์นะฮะแล้วก็สามารถกดติดตามได้นะครับเพื่อชมฟีฟ่าท้าเกรียนนะตอนต่อไปสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ